The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ชีวิตในวัยเด็กของผมนั้นอยู่ที่จังหวัดสงขลา ตั้งแต่เริ่มจำความได้ ผมอยู่บนภูเขา สงขลามีภูเขาด้วยเหรอ ที่มีแต่ต้นยางพารา ไม่มีโต๊ะอาหาร แต่เนินดินเป็นที่กินข้าว อาศัยนอนอยู่ในกระต๊อบเล็กๆบนภูเขา ช่างวิเวกจังเลย ปลีกวิเวกตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะ แต่ไม่นานนักกระต๊อบก็ต้องสลายไป เพราะพี่ชายของผมนี่แหละ ทำให้มันสลายไปอาสันนิษฐานที่พี่ชายทำไงทั้งสลาย ถูกต้องอย่าพี่ชายเล่นไฟ ไปเล่นกับไฟ ทำให้ไฟไหม้บ้านครอบครัวของเราจึงต้องย้ายลงจากภูเขา ลงมาอยู่กับคุณตาที่พื้นราบ วิธีอัญเชิญลงมาจากภูเขาแล้วก็ท่าดี เผากระต๊อบเลย วันหนึ่งเมื่อผมอายุได้7 ขวบ แม่ก็บอกว่า ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาอะไร บวชเณร เข้าโรงเรียนถูกต้องจ้ะ ผมจึงได้ไปโรงเรียน เพียงไม่กี่วันต่อมา แม่ก็บอกว่า ถึงเวลาแล้ว <laughs> ว่าผมโตพอที่จะช่วยเหลืองานบ้านแล้ว ดังนั้นวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ผมต้องตื่นตี 5ช่วยแม่เตรียมของขาย ส่วนวันพุธและวันเสาร์ ตื่นตี 3เข็นของที่เตรียมไว้ไปจัดวางที่ร้านให้เสร็จ และเมื่อกลับมาจากโรงเรียน แม่ก็บอกว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาล้างจานล้างข้าวของทั้งหมด บางครั้งต้องเข้าสวนยางพาราสวนยางพาราแบกฟืนกลับบ้าน ผมมีกิจวัตรแบบนี้จนกระทั่งผมจบม.3 คุณป้าก็ บอกว่า จะต้องไปเรียนต่อที่จังหวัดสตูล และที่นี่เองผมก็ได้รู้จักกับ ชมรมพุทธจังหวัดสตูลซึ่งจะตั้งโดยพระอาจารย์ ที่เคยมาอยู่วัดพระธรรมกาย แล้วหลักการวัดไปจัดตั้งชมรมพุทธที่จังหวัดสตูล แหมดีมากเลย ผมอยู่กับป้าได้เพียง1 ปี <laughs> ป้าก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดตรัง ป้าจึงนำผม ไปฝากไว้คนที่ป้าเคารพรัก ผมก็อยู่ด้วยกับท่านได้เพียงแค่6 เดือน ก็ถึงเวลาแล้ว <laughs> ขออนุญาตย้ายมาอยู่กับพระอาจารย์ที่วัดหน้าเมือง <laughs> แม้ถึงเวลาแล้วเหลือเกิน <laughs> เพื่อช่วยงานชมรมพุทธจังหวัดสตูล อย่างเต็มที่โดยผมได้ช่วยจัดงานบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนทุกปีไหนใครได้ช่วยจัดงานบรรพชาสามเณรบ้างจ๊ะ สาธุ รวมทั้งช่วยจัดกิจกรรมอบรมศีลธรรม ให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นป.4 ถึงม.6 พอปลายปี 39 พระอาจารย์ก็บอกว่า ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องนำชมรมพุทธจังหวัดสตูลมาช่วยงานที่วัดพระธรรมกาย และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มายืน ย่ำสร้างความดีบนแผ่นดินของเรานักสร้างบารมีครับ ผมได้มาเป็นอาสาสมัครพิเศษแผนกเฉพาะกิจหรือที่ในปัจจุบันเรียกว่าแผนก ISO ในปี 2540 ผมก็ได้รับการอบรมธรรมทายาทรุ่นที่ 25 หลังจากจบการอบรมผมก็ได้มาช่วยงานวัดพระธรรมกายอย่างเต็มตัว โดยเป็นอาสาสมัครช่วยงานอยู่แผนกเพชรพลอยซึ่งอยู่ในความดูแลของแผนกบุญญสถาน และจากนั้นผมก็ได้มาเป็นอาสาสมัครประจำแผนกบุญญสถานตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ คุณตาของผมเป็นคนใจดียิ้มแย้มแจ่มใสมีระเบียบวินัยสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นและใส่บาตรทุกวัน สิ่งที่ผมภูมิใจในตัวท่านคือท่านสามารถหักดิบเลิกสูบบุหรี่ได้ คุณตามีกฎในบ้านอยู่ข้อหนึ่ง ที่ทุกคนต้องทำตามคือ ห้ามนำอบายมุขและเหล้าเข้ามาดื่มในบ้านเด็ดขาด ถ้าใครจะดื่มก็ต้องไปดื่มที่อื่น อาชีพหลักของคุณตาคือมัคคทายก ทุกวันท่านจะไปวัดเพื่อทำความสะอาดพื้นที่ของวัดเป็นประจำ ท่านชอบดายหญ้ามาก ซึ่งที่วัดจะไม่ค่อยมีใครทำ ดังนั้นเมื่อท่านดายหญ้าบนเจดีย์เสร็จก็จะมาดายหญ้าบริเวณที่ไม่ค่อยมีใครก็ทำกัน บางครั้งก็ไปทำความสะอาดที่ป่า ช้า บางครั้งผมยังเห็นคุณตาเดินบอกบุญในตลาดและตามร้านค้าต่างๆ เพื่อมาซื้อหลอดไฟประดับเจดีย์สวยงาม รวมทั้งสร้างรูปเทวดาปกปักรักษาเจดีย์ ผมรู้สึกปลื้มมากที่มีคุณตาแบบนี้ ปี 2539คุณตาได้หกล้มลื่นตกบันไดทำให้ขาหักจึงใช้เหล็กดามไว้ข้างใน ไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกและสุดท้ายคุณตาก็ต้องนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลาปีกว่า ก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิตท่านพยายามที่จะตะเกียกตะกายไปวัดให้ได้คือใจท่านผูกพันอยู่กับวัด แต่ก็ต้องหมดแรงล้มลงอยู่ข้างทาง ชาวบ้านแถวนั้นก็ช่วยกันหามกลับมาที่บ้าน คุณตาทำอยู่แบบนี้ถึง2 ครั้งจึงต้องไปนิมนต์พระที่วัดมาหาที่บ้าน ผมเห็นแล้วก็รู้สึกเศร้าใจมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร หลังจากนั้นก็ไม่นานคุณตาก็เสียชีวิตรวมอายุได้86 ปี ตอนนั้นทางวัดพระธรรมกายมีการบอกบุญสร้างพระธรรมกาย ผมก็ได้พยายามบอกให้ลุงป้าน้าร่วมสร้างองค์พระให้ท่าน แต่ไม่มีใครสนใจเลยนะ ผมก็ได้แต่เอาบุญช่วยงานวัดอุทิศไปให้ท่านอยู่บ่อยๆ คุณยายซึ่งเป็นน้องสาวของคุณตา ก็เป็นเอกแบบอย่างหนึ่งที่น่าจดจำ ท่านเป็นคนใจดีอัธยาศัยไม่ต่างจากคุณตามากนัก ชอบไปวัดทำบุญใส่บาตร สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเป็นประจำ คุณยายจะคอยช่วยเหลือให้เงินผมในการไปเรียนหนังสืออยู่บ่อยครั้ง และสิ่งที่ผมปลื้มใจมากที่สุดก็คือช่วงที่ไปบอกบุญสร้างพระประจำตัวของผมเอง คุณยายได้ร่วมบุญมากับผมถึง 3,000 บาท หลังจากนั้นไม่นานคุณยายก็ได้เสียชีวิตรวมอายุได้ 85 ปี และผมก็ได้มาทราบในภายหลังว่าท่านได้ขายที่ดินผืนสุดท้ายของท่าน เอาเงินทั้งหมดมาสร้างประตูวัดแถวบ้าน ผมรู้สึกปลื้มมากและทุกครั้งที่ผมได้ทำบุญผมก็จะไม่ลืมที่จะแผ่ส่วนบุญไปให้คุณยายด้วยครับ ดีมากเลย คุณพ่อของผมเป็นคนที่สอนให้ผมรู้ว่าโทษของสุรานั้นเป็นอย่างไร นี่ พ่อเห็นโทษของสุราชัดเจนมากเลย เพราะว่า พ่อของผมดื่มเหล้าทุกวัน ดื่มไปก็เห็นโทษไป ว่าดื่มแล้วมันต้องเมา พอเมาแล้วท่านก็บอกกับผมว่า เหล้าไม่ดีนะลูก เหล้าไม่ดี ลูก เหล้าไม่ดีเลย อย่าไปดื่มเหล้าเหมือนพ่อนะ นี่อย่าไปดื่ม มีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อไม่มีเงินดื่มเหล้าไปขอแม่ แม่ก็ไม่มีเงินให้ พ่อก็ไม่ละความพยายาม พ่อก็แอบไปขายที่นา พอแม่ทราบแม่ก็เสียใจมาก และตามไปซื้อคืนเขาก็ไม่ขายให้ซะแล้ว และไม่อยู่วันหนึ่งพ่อเมากลับมากำลังนั่งกินข้าวเย็นอยู่ ก็มีแมวแม่ลูกอ่อน ได้คาบลูกของมันออกมา กินต่อหน้าพ่อ ต่อหน้าพ่อ <laughs> พอพ่อเห็นตอนนั้น <laughs> จับแมว ให้เดินทางออกไปสู่ปรโลก เอากายละเอียดแมวออกจากกายหยาบ ฟาดกับต้นขนุน ตายไหม ยังไม่ตาย แล้วพ่อก็เรียกผมไม่เอาจอบมาขุดหลุมฝัง ซึ่งแน่นอนว่าผมต้องฝังมันทั้งเป็น ผมก็ต้องข่มใจทำตามที่พ่อสั่ง ผมร้องไห้ไปด้วยขุดหลุมไปด้วย พอฝังเสร็จแล้วผมยังได้ยินเสียงมันร้องดัง <laughs> ออกมาจากใต้ดินอีก ผมรู้สึก เสียใจมากครับแต่ก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม ก่อนที่ว่าจะเสียชีวิตท่านเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวซีกขวาเพราะฤทธิ์เหล้า แต่ยังคงพอเดินได้บ้าง เช้าวันนั้นผมเห็นพ่อเดินออกจากบ้าน เดินไป ดื่มเหล้าตามปกติ ในวันที่พ่อกำลังจะมาถึง วันพ่อเมา แต่พอวันรุ่งขึ้นก็มีคนเข้ามาบอกผมว่าพ่อผมเสียชีวิตแล้วให้กลับบ้านด่วน ผมได้ยินแค่นี้ผมก็อึ้งอยู่นานพ่อเสียชีวิตในวันพ่อแห่งชาติปี 2539 รวมอายุได้52 ปี พี่ชายของผมเคยบวชในพุทธศาสนาได้3 พรรษา กลาสิกขามาทำมาหากิน เวลาสิกขาแล้วกลับมีความประพฤติที่ตรงกันข้ามกับตอนบวช คือเล่นการพนันเที่ยวผู้หญิงเที่ยวกลางคืนแล้วดื่มเหล้า นี่แหละจ้าก็เรียกว่าบวชเสียผ้าเหลืองนี่แหละ เวลาเมาจะชอบขับมอเตอร์ไซค์จนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง แม่ก็ต้องเสียใจและเสียทรัพย์กับพี่ชายเยอะมาก บางครั้งมาเมาแล้วก็ชอบไปเล่นการพนันแล้วก็โดนโกงเป็นประจำเพราะเมาแล้วไม่รู้เรื่อง ตอนที่ไม่เมาเหล้าพี่ชายจะเป็นคนที่ขยันทำงานเห็นไหมจ๊ะน้ำเมาไม่ดีเลย เราจะต้องไม่ให้เข้าตลาดอย่างเด็ดขาด ต้องให้เลิกผลิตปิดโรงงานสุราไปเลย ตอนไม่เมาพี่ชายจะเป็นคนขยันทำงานเป็นห่วงเป็นใยแม่และน้องๆอยู่เสมอ เป็นคนขี้เล่นมีนิสัยที่น่ารัก แต่สุดท้ายผู้ที่ดื่มเหล้าย่อมที่จะมีชีวิตที่ไม่ยืนยาว เหตุการณ์ครั้งนี้พี่ชายเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆยังจ่ายค่าโรงพยาบาลยังไม่ทันหมดเลย พี่ชายก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุที่เกิดจากการอยากซื้อเหล้าเพิ่มเติม จึงขับรถมอเตอร์ไซค์ย้อนศรชนกับรถกระบะเข้าอย่างจังตายคาที่รวมอายุได้32 ปี คำถาม คุณตาตายแล้วไปไหนได้รับส่วนบุญที่ผมส่งไปให้แล้วมีความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ การที่คุณตาซื้อหลอดไฟประดับเจดีย์ถอนหญ้าตามร่องพื้นปูน รอบเจดีย์ให้สวยงาม จะได้อานิสงส์อย่างไรบ้างครับ และการที่คุณตาสร้างรูปเทวดาปกปักรักษาเจดีย์จะได้บุญไหมครับ แล้วบุญจะส่งผล อย่างไรครับ คุณยายหรือน้องสาวของคุณตาตายแล้วไปไหน ได้รับส่วนบุญที่ผมส่งไปให้และมีความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างไร การที่ท่านได้ขายที่ดินผืนสุดท้ายของท่านเอาเงินทั้งหมดมาสร้างประตูวัดท่านจะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้างครับ การที่พ่อจับแมวฟาดกับต้นขนุนหลังบ้านแต่มันยังไม่ตายและพ่อก็เรียกผมให้เอาแมวไปฝังทั้งเป็น พ่อกับผมจะได้รับวิบากกรรมอย่างไรครับ และแมวตัวนั้นมันอาฆาตพ่อกับผมก่อนตายหรือเปล่าครับ คุณพ่อตายแล้วไปไหน ได้รับส่วนบุญที่ผมสร้างองค์พระและบุญอื่นๆที่ผมส่งไปให้หรือไม่ อ่านเร็วขนาดนี้ตามทันไหมจ๊ะ ท่านมีความเป็นอยู่อย่างไรและผมต้องทำอย่างไรจึงจะทำให้ความเป็นอยู่ของพ่อดีขึ้น โดยที่ผมไม่ต้องใช้ปัจจัยมากนะครับ พี่ชายของผมตายแล้วไปไหนมีความเป็นอยู่อย่างไร ได้รับบุญที่ผมส่งไปให้หรือไม่ บุญที่พี่ชายบวช3 พรรษาส่งผลให้พี่ชายอย่างไรบ้างครับ ผมทำกรรมอะไรที่ทำผมต้องออกจากบ้านตั้งแต่ม.3 มาอาศัยอยู่วัด และอาศัยบ้านคนอื่นมาหลายหลังไม่ได้อาศัยอยู่บ้านของตัวเองเลย แต่ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ใดก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือ และดูแลเหมือนคนในครอบครัวตนเอง เป็นเพราะบุญใดครับ ผมสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร มีหน้าที่อะไรในหมู่คณะ และมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรบ้างครับ พุทธดอนที่ผ่านมากลุ่มอาสาสมัครรุ่นบุกเบิกของแผนกบุญญสถาน ที่มาช่วยงานประจำทุกวันอาทิตย์เคยทำหน้าที่อะไรมา จึงทำให้ชาตินี้ ได้มาทำหน้าที่อาสาสมัครแผนกบุญญสถานครับ11 คนเนาะ ทั้งชายทั้งหญิง หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า คุณตาตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส2ได้บุญที่คุณตาได้ทำไว้ในพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้ท่านมีทิพยสมบัติมากขึ้นจ้า ตอนนี้คุณตามีรัศมีผ่องใสสว่างไสวมากนั่งยิ้ม ชมทิพยสมบัติอยู่ด้วยความเบิกบาน ได้ผลบุญที่ตัวได้ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ คุณตาซื้อหลอดไฟประดับเจดีย์ถอนหญ้าตามร่องพื้นปูน รอบเจดีย์เพื่อให้สวยงามนั้น จะมีอานิสงส์โดยย่อคือท่านจะเป็นเทวดาที่มีรัศมีสว่างไสว เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีผิวพรรณวรรณะผ่องใสไม่เป็นโรคผิวหนัง มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นต้นจ้า คุณตาสร้างรูปเทวดาปกปักรักษาเจดีย์นั้น คุณตาก็จะได้บุญเพราะทำด้วยจิตที่เป็นกุศล เมื่อบุญส่งผลก็จะทำให้มีบริวารสมบัติมีบริวารที่เป็นทิพย์และสมบัติ ทิพย์เกิดขึ้นในเทวโลกเป็นต้นจ้า คุณยายหรือน้องสาวคุณตาตายแล้วก็เป็นเทพธิดาสุดสวย มีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส2โดยบุญที่ท่าน ได้ทำไว้ในพระพุทธศาสนา และบุญที่ท่านขายที่ดินสร้างซุ้มประตูวัดในช่วงท้ายของชีวิต แต่ละบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติมากขึ้นจ้า ท่านขายที่ดินผืนสุดท้ายท่านเพื่อเอาเงินทั้งหมดมาสร้างประตูวัดนั้น ท่านก็จะได้อานิสงส์โดยย่อคือจะทำให้มีซุ้มประตูวิมานอันเป็นทิพย์ที่สวยงามมาก มีรูปและสมบัติอันเป็นทิพย์มากมายเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติสมบัติคุณสมบัติเป็นต้นจ้า การที่พ่อจับแมวฟาดกับต้นขนุนหลังบ้านแต่แมวยังไม่ตายและพ่อก็เรียกให้ตัวลูก ไปฝังแมวทั้งเป็นนั้นก็จะทำให้พ่อ จะมีวิบากกรรมต้องประสบอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งหรือถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต แล้วก็จะเป็นผู้มีโรคภัยไข้เจ็บมากด้วยจ้า ส่วนตัวลูกเองก็จะมีส่วนวิบากกรรมนี้ด้วย แต่เนื่องจากทำด้วยความจำใจก็จะมีส่วนของวิบากกรรมดังกล่าวน้อยลงมาจ้า แมวก็มีจิตอาฆาตตัวลูกและคุณพ่อ แต่นั้นหากชาติใดชาติหนึ่งมาเจอกันก็จะทำร้ายเอาคืนจ้า คุณพ่อตายแล้วก็ไปทันทีเลย ดำดิ่งไปเลยไปมหานรกขุมห้า ด้วยกรรมดื่มสุราเป็นอาจิน กำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ มีความทุกข์ทรมานมากไม่อาจจะรับบุญที่อุทิศไปให้ แต่อย่างไรก็ตามให้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านเรื่อยๆบุญนี้ก็จะไปคอยท่านอยู่ที่ยมโลกจ้า อีกท่านท่านก็จะต้องไปอีกหลายขุมนะ เพราะผิดศีลหลายข้อหากลูกจะช่วยเหลือท่านลูกก็จะต้อง ทำทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรมให้ถึงพระธรรมกาย และก็ศึกษาวิชาธรรมกายเชี่ยวชาญแบบคุณยายอาจารย์จึงจะไปช่วยเหลือคุณพ่อได้จ้า พี่ชายตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลก ของมหานรกขุมห้าด้วยกรรมดื่มสุราเป็นอาจิน แต่ก็มีบุญบวชตามประเพณีนำมาช่วยเอาไว้ทำให้ไม่ไปมหานรก ทั้งๆที่ก่อนตายจิตก็เศร้าหมองมากจ้า ได้รับบุญที่ติดไปให้แล้วแต่ก็ยังไม่พ้นกรรม ให้ทำบุญที่ไปให้อีกบ่อยๆจ้า ลูกต้องออกจากบ้านมาตั้งแต่ม.3 แล้วก็ไปอาศัยอยู่วัดและบ้านคนอื่นหลายหลัง โดยไม่ได้อาศัยอยู่บ้านตัวเองเลยนั้นเพราะ ตัวลูกมีบุญที่ได้สนับสนุนการศึกษามา จึงทำให้ต้องย้ายจากบ้านไปเรียนหนังสือ ไม่ได้เป็นกรรมอะไร เพราะถ้าไม่มีบุญด้านการศึกษามาในอดีตลูกก็ต้องอยู่ที่บ้านและจะไม่ได้เรียนหนังสือจ้า แต่อยู่ที่ไหนก็ตามก็จะมีคนคอยดูแลช่วยเหลือตลอด เหมือนคนในครอบครัวเพราะ บุญที่เคยช่วยเหลือคนหรือสงเคราะห์ญาติและบุญที่เคยอำนวยความสะดวกเวลาคน มาสร้างบุญอำนวยความสะดวกให้ มารวมส่งผลจ้า อย่างอาสาสมัครอย่างนี้ไง ลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยพระธันดรที่ผ่านมาได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาโดยมีหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้ก็ถึงองค์พระใสๆเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงมนต์พิเศษได้ แต่บางชาติก็มีความตระหนี่และมีมานะทิฏฐิ จึงทำให้ต้องไปเกิดในครอบครัวที่ลำบากต้องทำงานหนัก มีชีวิตลำเค็ญในเบื้องต้นจ้า ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็นคนว่าง่าย แล้วก็หมั่นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้สม่ำเสมอจ้า พุทธันดรที่ผ่านมากลุ่มอาสาสมัครรุ่นบุกเบิกของแผนกบุญญสถาน ที่มาช่วยงานในทุกวันอาทิตย์เคยทำหน้าที่มาหลากหลาย เช่นบางคนก็เป็นกุลบุตรบ้าง บางคนก็เป็นกุลธิดาบ้าง บางคนก็เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชบ้าง ได้เป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกันทั้งในอดีตและปัจจุบัน จึงทำให้สามารถรวมกลุ่มสร้างบารมีกันได้โดยเป็นกองเสบียงบ้างเป็นพระทำหน้าที่เผยแผ่บ้างจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติวดุสิบุรีวงมนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.